เล่นตัวที่ระบบเลือกแล้วเหรอ เลือกดีๆหน่อยเลือกดีๆหน่อยเดี๋ยว
เลือกตัวนี้แล้วกัน
ถ้าเล่นดี เล่นดีเดี๋ยวกูพาไปออกรายการทีวี
รายการอะไรนะ
รายการอะไร
ปัญญาปันสุข
<laughs>
ชื่อรายการมันแปลกๆเว้ยเหี้ย
ปัญญาปันใจ
ปั่นแฮชแท็กทวิตเตอร์ให้มันงงดีกว่า แบน icpuaupa
<laughs>
ดีใจอะมีมีคุณผู้ชมมาดูเนี่ยคุณแบ็
เออฮาด้วย
เออคนจะได้เข้าไปดูช่องมึงเยอะๆว่าเฮ้ยมึงอ่ะทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่าแต่จริงๆไม่มีไง
กจีส วางไว้ไหนดีเอ่ย
แบนไอซีปุกปะอะไรหรอ
เออ
ตรงนี้ได้อยู่
แต่ไม่ได้นะคนเข้าแท็กยากด้วยว่าชื่อเรียบร้
เอาอีกแล้ว
เรียบร้อย ประหยัดออกไปแล้วเรียบร้อย
อย
ที่นี่มัน เอ เอฟ เค หรืออะไร
เอฟเคน่าจะเน็ตกาก
ใช้เน็ตมือถือเล่นเนี่ย
บอลใช้เน็ตเลย
ใช้ทรูเอ้ยใช้ เอ เอส
อุ๊ยริปเปอร์จ้า อุ๊ย สุดยอด ป้อมกู ลูกรัก Underwear
โอ้ยทำไมใครตายวะน่ะ
ยิงโล่มัน
โลไกแตกนะ
มันยังไม่เห็นป้อมเราเหรอ มันยังไม่เห็นป้อมจริงนะป้อมแม่ง เออ
ก็ไม่ติดตังไง
ป้อมไม่คิดตังค์นะเมื่อกี้ ตอนนี้แต่ตอนนี้มันมาละ
ฟาร่ามา
อาริกาโต
โอ้โหยังโดน
อาริกาโตไซมัส
เอออะไรฮะครึ่งหลอด
พระละเออพระราจะตายอยู่แล้ว เอาเมอร์ซี่ได้บอ
หัวข้างหลัง
ข้างหลังใครมาฮาร์ดเหรอ
ไรฮะจะตายไรฮะจะตายเออ
เมอร์ซี่อะเมอร์ซี่อยู่ไหนเมอร์ซี่เมอร์ซี่โดนยิงเมอร์ซี่ เมอร์ซี่โดนยิง
ซี่มาซี่ไม่รอดละ
คันโซอยู่ทางซ้ายนะคันโซอยู่ทางซ้าย
อีกน้อยอีกหน่อยนึงทันโซอีกหน่อยนึง
โดนไหมเนี่ย
ใครยิงป้อมกู
รอบที่สามนะท่าน ครับ
ให้ประหยัดไปอยู่กับคุณแบ็กจิสก่อนเลย
ทำไมถึงน้ำกามดำวะ
ไหนนี่
จัสติสไหนวะน่ะ
เออทำไมทำไมตายสามอะครับ
อ้อมมาใส่ด้านหลังไงครับ
เมอร์ซี่ยังไงอะเราอะละลายนะกูบอก <laughs>
เจ็บเจ็บมาก
สวัสดีพี่แอช โอ้ยไม่ค่ะตัวเองไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
อันนี้ก็ตัวอะไรก็ตัวอะไรก็ตัว
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้อมอ้อมไปข้างหลังเดี๋ยวอันตีให้
เฮ้ยเต้จริงๆเลย
เก่งจริงเลย
ส่งเพื่อนไปเป็น of the Year นะครับผม
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมยังอะไรจ๊ะพร้อมยังอะไรจ๊ะ
พร้อมจ้ะพร้อมจ้ะ
อยากมีส่วนร่วมกับเขาบ้างอ่ะไม่ใช่
โอ้โห
อยากมีส่วนร่วม
อุ้ยแล้วกูก็ตาย <laughs> เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงนั่นใครปลุกเมื่อเย
เฮ้ยลืมลืมลืม
มึงยิงมันไม่โดน
้ย
<laughs> ยิงไม่โดนจริง
เอ้ยแม่งไปปลุกมันไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไมพี่ยิงแอดไม่โดนอ่ะ
นะฮะข้างหลังมีตัวนึงเนี่ย
นี่มันมาเยอะ
แฮมใครอ่ะ
ไม่มีอันติ ป้อมก็แตก
เฮ้ยสเมโลดี้โหโคตรสูงกูบอกเลย
ยก บึ้ม
นี่ครับเลิฟเล่นตัวนี้ที่ไรมีเรื่องทุกทีกูบอกเลย
เออไม่วะ
เฮ้ยมีคนไม่สนโลก
ได้ Play of the Game มาแล้วด้วย
มันมาเข็นรถครับมีคนมาเข็น
ไปด้วยกันไปกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
รถครับ
ไปกันไปกัน ไอ้ไม่สนโลกไปเขียนรถมา
มีคนเข็นรถครับ
เราใช้แท้งสามตัวเลยเหรออ๋อสองสอง
ป้อมป้อมแตก
จานนี้มันเดินมาดุ่มๆเลยไหม
เมื่อมันไม่รอเพื่อนมันวะอย่างนี้ถือว่าผิดวิสัยเนี่ย เมอร์ซี่คือเมอร์ซี่คืออะไร หมัน
ตอนนี้
เที่ย
เขี้ยว
ไม่ไหว
เหรอ
หรืออะไร
แล้วโว้ย
ขอบใจมาก
ปาโลปาโล
เก่งมากกล้ามากขอบใจแป๊บนึงเลือดกูไม่พร้อม
กำเลิฟไปออกพอย
เลือดกูไม่พร้อม
เร็วๆว่าใครบ้างวะ ระวังจัสติสนะ
กลัว
ป้อมมึงป้อมมึงไม่เสียตังค์เหรอวะ
ไม่แน่ใจว่าเสียตังค์เปล่า เนี่ยป้อมแตก
เรียบร้อย อาริกาโตไซมัสเกอร์
อาริกาโตโกไซมัสนะครับผม
เป็นบันไดให้เพื่อนพ้อง
<laughs> ไม่ใช่คำเลิฟได้ดูเดี๋ยวดู
นี่ อยากเป็นไอ้นี่บ้างเพลเดอะเกมบ้าง
คำเลิฟได้นี่ไง
ไอ้
ไม่ได้
โอ้โหอร่อยเหาะ
นี่เป็นไงล่ะตัดตัวปลากินเลย
โอ้ย
อีกสักหนึ่งตัวไปเอาวิ่งไปทางนั้น เออ
เฮ้ยโอ้ไม่ทันนะโอ้โหนิดเดียวเองเหลือเท่าหมอยไก่
ไม่นั่นนะ
<laughs>